หวัดดีจ้า เธอ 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 วันนี้เราจะมารีวิว เครื่องนวดยกกระชับผิวหน้า ด้วยเทคโนโลยี EMS กระแสไฟฟ้าแบบอ่อน ผสานกับเทคโนโลยีคลื่นสั่นอัลตราโซนิก ช่วยลดเลือนริ้วรอย และลดความหย่อนคล้อย พร้อมนวัตกรรมแสงบำบัดผิว LED ถึง 3 สีเลยนะ ได้มาแล้วก็ต้องลองกันหน่อย จะบอกให้ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ทั่วร่างกายเลยนะ ทั้งใบหน้า ลำคอ ขา แล้วก็แขน แต่วันนี้เราทำที่หน้าก่อนเนาะ เพราะอยากรู้ว่ามันจะรู้สึกยังไงบ้าง ในระหว่างทำเนี่ยมันก็จะมีเสียงเตือนนะคะ แล้วก็จะมีแสงไฟออกมา เพื่อให้เรารู้สึกว่าเครื่องมันได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆ ในระหว่างที่เรานวดนะคะ เราก็จะรู้สึกเหมือนไฟเนี่ยมันช็อตไปที่หน้า จิ๊ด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 เหมือนมดกัดเลยอะ แต่ก็ฟินดีนะคะ อ๋อ ลืมบอกไป ก่อนที่จะใช้เครื่องนวดเนี้ย อย่าลืมลงครีมบำรุงให้ทั่วใบหน้านะคะ และควรนวดแต่ละจุดให้ใช้เวลา 5-9 นาทีนะคะ แล้วจะเห็นผลเร็วมาก ใช้ดีมาบอกต่อกันแล้วนะคะ อย่าลืมไปจัดกันล่ะ